สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเกม hide dot io นั่นเอง เราก็ต้องมารอแบบนี้ครับ เพราะคนอื่นเขาเล่นอยู่ แล้วก็ต้องดูคนอื่นแอบนะครับ เกมนี้เราก็ต้องแอบนั่นเอง ซึ่งตอนนี้คนอื่นเล่นอยู่ผมก็เลยต้องแอบ เอ๊ะ ต้องดูคนอื่นแอบและหากันนั่นเองนะครับ เราก็ต้องดูอย่างนี้ อืม อุ้ย คนหามาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยเก้าอี้เนียนอ่ะ เก้าอี้เนียน อันนี้ใช่ อันนั้นไม่ อ่ะ อันนั้นใช่เหรอ อันนี้ใช่ อันนี้ใช่ ตีเลย จะได้จบไวๆ ไม่ใช่ เออ นั่นแหละ เป็ด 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 มีเป็ดอันนึง ตรงนี้มีอันนึง นายไม่เห็นเหรอ ว่ามันมีเป็ดอยู่ตรงนี้ด้วย มาตีแล้ว มาตีแล้ว เป็ดอยู่ตรงนู้น มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย สองตรงเลย มาตรงนี้ได้สามคนเลยนะ โอ๊ย แมลงหวี่เข้า แมลง แมลงวันเข้าหู แมลงวันเข้าหู เราก็ต้องมาหาแบบ เอ๊ะ เราก็ต้องมาดูแบบนี้ เอ๊ะ นี่อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ อุ้ยน้อง อุ้ย ตัวนี้น่ารักอะ ข้างใน ข้างใน ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนน้องหลุด เอ้ย ตัวนี้น่ารัก อ่ะ มีตรงนี้ เอ้ย นะคะทุกคน เราก็อยู่ตรงนี้ เอ้ย อืม มีคนแค่นี้หรอ ตัวนี้ก็ยังไม่โดนอีก ทำไมมันมันลอย ฟ้า ปกติมันต้องต่ำกว่านี้ไม่ใช่หรอ ไม่งั้นเขาจะกินกันยังไง กินข้าวกันไง เออ มันลอยจริงนี่ มันลอยจริงนะเนี่ย เนี่ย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  โอ้ มันลอยจริง มันลอยจริง ไม่ได้ลอยหลอกๆมันลอยจริง มันลอยจากพื้นจริงๆ เอ๊ะหรือไม่จริง นี่มันลอยฮะมาตรงนี้ ลอยอะฮะ มันดีใคร เนี่ย อ๋อคนนี้เขาปิดตัวตนไว้ไม่เคยเห็นมีอยู่ วิธีการปิด อีกไม่นานเราก็จะได้เล่นแล้วฮะทุกคนรอนานมาก ก็จะได้เล่น อีกแค่ อีกแค่ห้าสี่ สามสองหนึ่ง เย้เราชนะแล้วครับทุกคนเย้ มันลอยได้ก็ไม่มีคนตีทั้งทั้งที่มันไม่ใช่ทางทางที่มัน โอเคเราจะได้เป็น ฝ่ายหาหรือฝ่ายแอบ หาหรือแอบหาหรือแอบ หาฮะโอ้ ให้ของตัวอันที่มันแบบไม่ไม่ขนาดนี้หน่อยได้ไหม ใหญ่เกินใหญ่เกินจะไปแอบที่ไหน What the what is that ฉันจะไปแอบที่ไหน ดี เปลี่ยนของก็ไม่ได้เงินไม่พอ ต้องตายแน่เลยอ่ะไม่นะ เออเออเออ เออ ตรงนี้แล้วกัน นี่นี่ ชื่อว่านา ชื่อว่านา ไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่ใช่อันนั้น อย่ามาตีตรงนี้นะตรงนี้ไม่ใช่นะ ตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้ไม่ใช่อย่ามาตีป้ายอันนี้นะมันไม่ใช่ ถ้าเป็นป้ายอยู่ตรงไหนตรงนี้ ข้างหลังตรงนี้อาจจะไม่มีคนมา ก็เลยเนียน อะไรไข่ดาวมูมู ที่แตกไปละ อย่าตีตรงนี้นะอย่าตีตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ เออตีไม่ตีดีเย้ไม่ตีเลยแค่สองนาทีเท่านั้นโห ยาวมากกว่าจะจบตาหนึ่ง ยาวมาก ดู ว้าว ดีนะไม่มีคนเห็น ไม่มีคนเห็นใช่ไหม อย่าอย่าตีเออไม่มีคนเห็น ไม่มีคนเห็น ต้นไม้ฉันจะหลบในต้นไม้ ว้าวต้นไม้สุดยอด ต้นไม้สามารถดูข้างนอกได้ด้วย เอ๊ะ ไม่นะโอ้ยโฆษณามา ไม่ จบไปแค่นี้ดีกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้ว